โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA ONLINE สาม นะฮะ อยู่กับผม private tv อีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้จะมาเปิดของจากกิจกรรมวันลอยกระทงนะครับผม ออน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะ วันนี้ผมได้อะไรวะเนี่ย ศูนย์หก เบส ห้าสิบ นะครับ บวกสามถึงบวกหกเลยนะ เซ็งเลยเมื่อวานที่เซิร์ฟมีปัญหาแล้วผม ผมไม่ได้เล่นน่ะ โคตรเซ็งไม่งั้นก็จะเป็นสี่ใบนะฮะ ผมได้ใบนี้มานะฮะ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี บวกสามถึงบวกหกแล้วก็นักเตะไทยบวกสองถึงบวกห้าแล้วก็ สิบสี่ ทีบวกสามถึงบวกหกนะฮะ ว้ามีลุ้นนะครับผมมีลุ้นนะ ก็โอเค ดูก่อนนะครับ มีอะไรเปิดหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากใบอื่นกันก่อนเลยนะฮะ นี่เลย เริ่มจากใบกากๆก่อนนะครับผมก็ทนๆดูกันไปนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะฮะ โอเค อันนี้ก็ได้จากกิจกรรมประจำวันเนาะ ซึ่งผมไม่ได้เติม วี ไอ พี แล้วนะฮะ รู้สึกเปลือง ตอนแรกผมเติม วี ไอ พี มาเพื่อที่จะได้รับเงินเพิ่มอีกวันละสองล้าน คิดไปคิดมามันไม่คุ้มว่ะ เอาเงินจริงไปแลกกับเงินในเกมวันละสองล้าน โอเคครับผมก็ได้มา <laughs> นี่แพงสุดนี่มันจะซักเกอร์นะ สี่แสน โอเคไม่เป็นไรฮะ เราไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับใบนั้นอยู่แล้วนะ อันนี้น่าจะแข่งสามแมตช์มั้ง ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม ก็ได้มาแค่นี้แหละเนาะ โอ้โห เก้าหมื่นว่ะ โอเค มาลุ้นตำนานกันบ้างนะครับผม รวมปีสิบยูด้วยนะ ก็ไป โอ้โห สามหมื่นว่ะ สองหมื่น หยุดก่อนดิ หลักแสนก็ยังดีเออ ทำไมวันนี้ดูเปิดการ์ดแล้วมันหน่วงๆวะ โอเคครับ ต่อไปก็ไปเปิด อ่า ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี กับ สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ท็อป สามสิบ กันบ้างนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งเป็นการ์ดปลอมเว้ย ตัวดีๆแม่งไม่ออกหรอก มันทำมาสัก โอ้ สามสิบ อย่างนั้นแหละ อุ้ย กูไม่น่าพูดเลยอ่ะ สิบสามล้าน <laughs> เฮ้ย ครั้งแรกเลยนะที่ผมอีกเปิดการ์ดใบนี้นั้นได้ถึงหลักสิบล้านอ่ะ ผมได้อย่างมากก็เจ็ดล้านมั้ง รุดวานิตลอยอ่ะ ปีศูนย์หกมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ก็ เดี๋ยวเปิดนักเตะไทยกันบ้างนะครับผม นักเตะไทย ผมได้ชนาทิพย์จนเบื่อแล้ว ผมขอตัวอื่นบ้างเถอะ เปิดทีไรก็ได้แต่ชนาทิพย์ โอ้โห ธนบูรณ์ครับผม งั้นขอชนาทิพย์เถอะ <laughs> โอเค ก็เปิดนักเตะไทยไปรัวๆเลยเนาะ ก็ราคาน่าจะลงแล้วล่ะ ผมว่าได้ชนาทิพย์บวกห้ามาก็พอใจแล้วครับผม ไม่ขออะไรมากนะ ไม่มากเหรอ <laughs> นั่นมันมาก อุ้ย สามสิบสองล้านธนบูรณ์ โอ้ย อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้วะ เดี๋ยวผมบวกห้าต่อนะฮะ แม่ <laughs> บวกหนึ่งมาไม่พอบวกสี่มาต่ออีกโอ้โห อย่างนี้มันต้องบวกห้าท่านผู้ชม สูตรผมนะสี่บวกหนึ่งเนี่ยยังแจมบอกเลย อุ้ยสิบสามล้านครับวันเดอร์ซา ก็ใช้ได้นะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม โอเคครับใบสุดท้ายแล้วนะฮะขอบวกหกตัวแจมๆนะครับ โดบวกหกมา โดบวกหกโดบวกหก โดบวกหกโดบวกหก โอ้สิบหกล้านครับเจมส์โรดริเกสนะฮะ ปีนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะผมใช้บวกสามปีสิบสี่ ดับเบิลยู ซี อยู่นะฮะ โอเคหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปตีบวก Tanaboon กันนะครับผมเป็นครั้งแรก ที่บวกนักเตะไทยนะครับผมผมไม่เคยบวกนักเตะไทยมาก่อนนะฮะ โอเคบวกห้าเท่าไหร่ บวกห้าเจ็ดสิบล้านนะฮะ ก็เอ้ยใจสั่นเล็กน้อยนะฮะ เจ็ดสิบล้านเลยนะเว้ย ไม่ได้คิดว่าจะตีบวกไงประเด็นอะ แตกวะวะ แตกวะวะ เอ้ยบวกห้าว่ะ เจ็ดสิบล้านเว้ย แม่ จัดไป <laughs> บวกหกไหมเอออย่าเลย ไม่มีบวกหกขายด้วยนะฮะผมขอไปดูราคาบวกหกสักนิดนึงนะ อุ้ยเหมือนเหมือนเปิดได้นักเตะไทยบวกห้าจริงๆนะท่านผู้ชมครับ เหมือนผมได้นักเตะไทยบวกห้า จากราคาสองร้อยล้านนะครับผม ราคาปัจจุบันเหลือเจ็ดสิบล้านโอ้โหไม่นะ ทำไมผมไม่เปิดได้ตอนมันสองร้อยล้านวะ ผมบวกหก บวกห้านี่แหละเนาะผมว่าโอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม แพงสุดนี่น่าจะเป็น เจมส์โรดริเกสเนาะสิบหกล้านแล้วก็ตอตติแล้วก็วันเดอร์ซานะฮะ แล้วก็โอเว่นเนาะที่ขึ้นหลักล้านแล้วก็ Tanaboon เลยนะครับผม ก็ คุ้มนะ <laughs> ผมว่า ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะของฟรีนะครับผม นะ โอเคครับผมก็ถ้าชอบงานฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ